ครับ สวัสดีครับ มารีวิวชุดโซล่าแคมปิ้งครับ ตัวนี้เป็นชุดอเนกประสงค์นะครับ สามารถใช้งานในชุดส่องสว่างได้นะครับ หนึ่งชุดก็จะมี หลอดไฟแถมให้สามหลอดครับ ตัวนี้หลอดไฟแถมให้สามหลอด หลอดไฟแต่ละหลอดก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ แยกอิสระครับ ปิดเปิดแยกอิสระครับ ตัวนี้ปิดเปิดแยกอิสระครับ ก็สามารถ ชาร์จแบตโทรศัพท์ได้หลายรุ่นครับ ตัวนี้เป็น power bank ในตัวเลยครับ เสียบเข้าไปตรงนี้ครับ ก็จะมีสายชาร์จรุ่นต่างๆครับ สามารถชาร์จได้เลยครับโทรศัพท์ ครับ แล้วก็ตัวนี้ สามารถเป็นไฟฉายได้ครับ เวลาเข้าไร่เข้าสวนต่างๆ เวลาไปก็ถอดไปได้เลยนี่ถอดจุดนี้ไปก็ หิ้วไปได้เลยครับ ครับ สามารถฟังเพลงได้ครับ ตัวนี้ ก็มี เป็น mp3 ในตัวครับ พร้อมลำโพงในตัวครับ อ่า เวลาจะเปิดก็ กดค้างไว้สามวินาทีครับ ครับ ครับ ตัวนี้ อ่า เวลาปิดก็กดไว้เหมือนเดิมครับ สามวินาทีครับ ปิด ครับ ถ้าเล่นการ์ด ยู เอส บี ก็เสียบเข้าไปเขาจะเล่นอัตโนมัติเลยครับ ครับ ตัวนี้ก็จุดเด่นของเขาก็คือชุดแผงโซล่าเซลล์นะครับ ตัวนี้มากับชุดแผงโซล่าเซลล์หนึ่งแผงครับ สามารถ ชาร์จไฟทาง ทางแผงโซล่าเซลล์ได้เลยครับ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ครับ มีสายแถมให้ห้าเมตรครับ ตัวนี้ ครับ เสียบเข้าไปตรงนี้ครับ เสียบง่ายครับ ตัวนี้เสียบง่ายใช้ได้เลยครับ ส่วนสายของหลอดไฟแต่ละหลอดก็ยาวสามเมตรครับ ครับ ก็ ถ้าอยู่บ้านก็สามารถชาร์จไฟบ้านได้เหมือนกันครับ ตัวนี้แถมให้เหมือนกัน เป็นอะแดปเตอร์ครับ ไม่มีแสงก็สามารถชาร์จที่ไฟฟ้าได้เลยครับ ครับ เสียบเข้าไปก็ชาร์จได้เลยครับ อ่า ตัวนี้แผงโซลาร์เซลล์นะครับ แถมให้หนึ่งแผงครับ หนึ่งชุดหนึ่งแผง หลอดไฟสามหลอดครับ แล้วก็ตัวตัวเครื่องเล่นเขานะครับ ตัวนี้ครับ อ่า ตัวนี้ก็ จัดส่งฟรีครับ จัดส่งฟรี เก็บเงินปลายทางครับ ลูกค้าไม่ต้องโอนครับ ตัวนี้ ครับ ราคาตอนนี้ลดพิเศษเลยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ พร้อมจัดส่งฟรี เก็บเงินปลายทางครับ ครับ ท่านใดสนใจก็แจ้งชื่อครับ ที่อยู่เบอร์โทรนะครับ ไว้ใต้รีวิวนี้ได้เลยนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ